วาลิน อย่าเพิ่งให้ตุ๊กตุนออกมานะ
ตามคำบัญชานายท่าน
เรียกข้าใช่ไหมจ๊ะที่รัก
เฮ้ยก็เขาบอกว่าไม่ให้ออกเจ้าไม่ได้ยินหรือไง
ใครน่ะ เราถามว่าใคร
ข้าชื่อลูกข้าเอ้ย ข้าชื่อขันแก้วจ้ะ
ขันแก้ว โอ๊ย
โอ้ย นี่ หัวเจ้ามีแผลด้วยนี่ โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ เจ้าไม่รังเกียจเราเหรอ เราตาบอด ดูน่ากลัวยิ่งนัก แล้วเราก็ต้องคำสาปอีกด้วย
รังเกียจข้าไหม ข้ามีแม่เป็นปีศาจลิงนะ
ไม่จ้ะ
งั้น นี่เจ้าหลงทางมาเหรอ ค่อยๆเดินนะ